จั๊กจั่นแซ่บไม่แผ่วนอนโพสท่า แต่โฟกัสภาพนี้หรือว่ากำลังจะมีข่าวดี ไม่แผ่วเลยจริงๆทริปนี้ของจั๊กจั่น-อคัมย์สิริกับทริปที่ควงสามีสุดที่รักเควัฒนาไปเที่ยวทะเลพร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายคน แล้วสามีก็ไฟเขียวให้ภรรยาโพสรูปแซ่บๆได้เต็มที่แต่งงานแล้วเซ็กซี่ได้ แต่ละภาพของจั๊กจั่นในทริปนี้บอกเลยว่าสวยปังสุดๆและตอนนี้ก็ยังไม่มีแผ่วหลังจากที่ปล่อยภาพใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซสีดำไปแล้ว ล่าสุดจั๊กจั่นก็ได้โพสต์ภาพใส่ชุดว่ายน้ำสีสันสดใสนอนโพสท่ารับแสงแดดอ่อนๆและคอมเมนต์นอกจากจะชมถึงความสวยแซ่บแล้วก็มีคอมเมนต์ของอ้วนรีเทิร์นที่เข้ามาถามว่าข่าวดีใช่ไหมลูกทำเอาโฟกัสที่หน้าท้องเบาๆเลยหรือว่าจั๊กจั่นกำลังจะมีข่าวดีมีน้องแล้วหรือเปล่านะแอบลุ้นไปด้วยเลยเพราะอยากเห็นจั๊กจั่นมีลูกแฝดอย่างที่อยากได้แล้วต้องน่ารักมากแน่ๆแม่ก็สวยพ่อก็หล่อขอขอบคุณภาพจั๊กจั่น-อคัมย์สิริเควัฒนาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ